เรื่องเหมือนรู้ว่ากูอยู่ไหนอะแม่งไปโผล่ตรงนั้นทุกรอบกูงง
ขนาดกูรู้อยู่แล้วว่าเป็น ghostface นะไอ้เหี้ยกูยังตกใจเลย
ก็มี add-on อะไรที่มันมองทะลุปะวะไอ้เหี้ยทำไมแม่ง jumpscare กูตลอดเลยวะ
เออจริง
คุณชิคเก้นขำอะถามใจผมบ้างใจผมขำหรือเปล่าเมื่อกี้เมาส์กูสะบัดแบบแรงมากอะ
ตกใจจนจะช็อกตายไปนอนอยู่โรงบาลแล้วเนี่ย
ถ้าเธออยากอยู่โรงพยาบาลจริงๆแล้วก็ ฉันยินดีสนับสนุนให้เธอ ได้อยู่ในห้องเก็บศพ
แหมจะรอกูกลับเครื่องอันนี้คุณช้อยกูไม่กลับหรอก
อุ้ยเฮียโอ้โห ไอ้สัตว์เอ้ยหัวใจกู
เย็ดแม่ไม่เป็นอ่านแชทเลย
ยืนอีกเว้ยไอ้เฮีย
เขาเล่นไม่เหมือน ghostface ชาวบ้านชาวช่องไอ้เหี้ยเล่นแล้วน่ากลัวชิบหายไอ้เหี้ย รอบหน้าผมแม่งจะกำพระแล้วผมจะนั่งนิ่งๆ
ถึงว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะช่วยชีวิตแกไว้ไม่ได้ คิดว่าเลือดที่ไหลลงมาเป็นของนักแสดงคนไหนบ้าง แต่บางทีมันอาจจะเป็นของแกเอง